สวัสดีค่ะ เจอกับคุณคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณ pink Japan จะมาแนะนำวิธีหุงข้าวญี่ปุ่น หุงแบบไหนให้อร่อยนุ่ม ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ มาดูวิธีกันนะคะ คุณพิงจะแนะนำนะคะ มาดูกันค่ะ ไปกัน มาดูกันนะคะ ทุกๆคนคุณพิงหุงสามสามสามถ้วยนะคะ นะคะ แล้วก็จะล้าง ก็ล้างน้ำปกตินี่แหละค่ะ ล้างน้ำไม่ต้องน้ำอุ่นน้ำเป็นน้ำเย็นปกตินะคะ เราจะถูค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เราจะถู เอาฝุ่นละอองข้าวออกค่ะ แต่บ้านเราบะข้าวบ้านเรานะคะหุงข้าวนึ่งข้าวบ้านเราเนี่ยแค่แช่คือไม่ได้ล้างขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าจะต้องเอาฝุ่นของข้าวออกให้ให้จนใสเลยนะคะ ทุกๆคน คือ ระดับเนี่ยคุณพีก็จะเอาน้ำน้ำล้างข้าวเนี่ยไปรดต้นไม้ ผักของคุณพิงหน้าบ้านนะคะ มันก็จะมีวิตามิน ค่ะ แล้วก็มาล้างกันอีกนะคะ ล้างจนแบบใสเลยเพราะว่าหนึ่งข้าวญี่ปุ่นจะมีหลายเกรดหลายราคานะคะ มันจะมีข้าวแบบอ่าไม่ต้องล้างก็ได้ก็คือเทแต่ก็จะราคาแพงแล้วราคาปานกลางแล้วราคา ลดราคานะคะ ยิ่งข้าวลดราคานะเราต้องยิ่งล้างแบบ เอาฝุ่นข้าวออกให้เยอะให้ให้ใสกิ๊กเลยค่ะ จะได้อร่อยนะคะแปลกจากแตกต่างจากบ้านเรามากเลยค่ะทุกๆคน แตกต่างจริงๆไม่เหมือนกัน แล้ววันนี้คุณพิงก็จะมา อ่าหุงข้าวใส่อ่ามูกินะคะ ข้าวมูกิ ข้าวมูกิก็คือ ประเทศญี่ปุ่นเรียกมูกิ แต่ว่าประเทศไทยก็เรียกข้าวบาเล่ที่ที่มาทำเบียร์เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยล้างแบบจนใสกิ๊กเลยนะคะ นี่ขยี้อย่างนี้ ขนมจีนประเทศญี่ปุ่นถ้าทุกคนนะคะ ทุกคน คนไหนที่ซื้อขนมจีนประเทศญี่ปุ่นไปต้มนะคะ ต้มเสร็จนะคะ ต้องล้างล้างแบบล้างเยอะๆเอาฝุ่นออกล้างให้ใสกิ๊กเหมือนซักผ้าเลยนะคะ ขยี้อย่างนั้นเลยค่ะ จะอร่อยค่ะ เพราะจะฝุ่นไอ้นี่จะออกนะคะ ฝุ่นที่มันติดมาจากอ่าเส้นจากข้าวจากอะไรเนี่ยค่ะ นี่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเคเริ่มได้แล้วค่ะเอาออกแบบใสกิ๊กเลยนะคะจะได้ ข้าวที่แบบว่าอร่อยค่ะ ยิ่งลดราคาครึ่งราคาของประเทศญี่ปุ่นนี่นะคะยิ่งต้องล้างดีที่สุดเลยต้องล้างให้ดีๆเลยค่ะเอาฝุ่นออกนะคะ ไม่ใช่ฝุ่นจากอะไรข้าวออกจากข้าวนั่นแหละค่ะ คุณพิงคิดว่าน่าจะได้แล้วค่ะใส่กิ๊กเลยนะคะ โอเคถ้าเราได้แล้ว ขอโทษทีนะคะโอเคนะคะทุกๆคนพอได้ได้แล้วใส่แล้วนะคะก็เมื่อตะกี้คุณพิงใส่สามถ้วยนะคะแล้วก็ ประเทศญี่ปุ่นนี่จะง่ายมากเลย ก็ใส่ไปแค่สาม เลขสามแต่ก็เลยมาเพราะว่าคุณพิงจะใส่มูกิมูกินะคะ ลงไปก็มูกิเนี่ยจะอยู่เขาให้ใส่น้ำอยู่ที่เก้า เก้าสิบมิลลิลิตรคุณพิงก็รู้รู้ว่าจะต้องใส่แบบไหนนะคะ คุณพิง โอเค ได้แล้วแล้วก็ ตัดมูกิใส่เลย ข้าวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเคล็ดลับอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็เหมือนข้าว ภาคอีสานนะคะจะต้องแช่ไว้ค้างคืนถ้าจะนึ่งข้าวเหนียวนะคะแช่ไว้ค้างคืนถึงจะอร่อยนี่ก็ถ้า ถ้าแช่ไว้ต่ำสุดก็คือสาม สามสิบนาทีนะคะเราก็จะหุงได้ค่ะ นี่คือเราก็มาคนกันเรียบร้อยแล้วแล้วเราจะ รอดูกันต่อไปนะคะว่า ถ้าข้าวสุกแต่คือคุณพิงจะพักไว้ก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกๆคนคุณพิงก็เอามาไว้ที่หม้อหุงข้าวแล้วเราจะปิดไว้รอสักสาม อ่าอย่างช้าที่สุดสามสิบนาทีนะคะทุกๆคนถ้า นานที่สุดก็ดีนะคะหนึ่งชั่วโมงเงี้ยก็ยิ่งจะอร่อยนะคะข้าวมันจะนิ่มเหมือนข้าวประเทศอีสานนะคะ แช่ข้ามคืนเลยนะคะทุกๆคน โอเคค่ะแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ค่ะทุกๆคนก็คุณพิงแช่ได้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็คือมี special คือโอก้าซังอาจจะชอบทานลูกบ๊วย ลูกบ๊วยนี่จะออกมีรสชาติและจะมีกลิ่นให้กดไปตรงกลางคือใครไม่มีก็ไม่เป็นไรใครไม่มีอ่ามูกิก็ไม่เป็นไรแต่คือสูตรก็คือแค่นี้ค่ะแล้วเราก็จะใส่แล้วก็กลิ่นหอม แล้วก็รสชาติของลูกบ๊วยมันก็จะคลุกเคล้าเข้ามาเป็นกลิ่นหอมในข้าวค่ะเดี๋ยวคุณพิงก็จะเริ่มกดสตาร์ทแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาดูกันค่ะว่ามันจะน่ากินและจะสวยขนาดไหนนะคะ ทุกๆคนคะเราได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ด แล้วนะคะนี่คือยังเป็นศูนย์อยู่นะคะคือเราจะรออ่าสิบหรือสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีก็จะดีนะคะก็เหมือนอ่านักกีฬานะคะนักกีฬาก็เวลาวิ่งมาร้อนๆเหนื่อยมากเราจะไม่รีบอาบน้ำเราต้อง ทำให้แบบร่างกายเราให้มัน ข้าวก็เหมือนกันเซ็ตตัวเรียบร้อยก่อนเราค่อยมาคนกันนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะทุกๆคนเรามาเปิดดูข้าวของเราที่หุงไว้นะคะ คือคุณวิงก็จะตักลูกอ่ะบ๊วย มีนะคะ ลูกบ๊วยออก ลูกบ๊วยออกนะคะว่าให้โอกาสั่งโอกาสั่งชอบมากนะคะ แล้วเรามาดูกัน เรามาคนกันนะคะ เนี่ยข้าวก็จะสวยอย่างนี้ค่ะทุกๆคน ข้าวสวยมากเลยนะคะ ค่ะ ถ้าเราไม่มีมูกิประเทศญี่ปุ่นจะมีนู่นนั่นนี่โน่นจะเป็นอะไรที่มาผสมข้าว ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ มาล้างเหมือนเดิม ล้างให้สะอาดให้ใสกิ๊ก ข้าวเราก็จะได้ น่าทานกันประมาณนี้ค่ะ ทุกๆคน ค่ะอย่างนี้ค่ะ ถ้าใครมีสูตรใครอยู่เมืองนอกนะคะ อยู่ประเทศญี่ปุ่นใครมีสูตรที่ ดีกว่านี้ก็ ช่วยแนะนำคุณพิงค์ด้วยนะคะ เพราะคุณพิงค์อยู่กับ โอกาซังก็อายุ แปดสิบสาม ปี แล้วก็โอบาจังอายุ หนึ่งร้อยสาม ขวบนะคะ ก็คือ น่าจะดึกดำบรรพ์แล้วเขาก็จะสอนเราแบบนี้ค่ะ ความอร่อย ความนุ่ม ความหอม ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ คุณ ทุกๆคนลองทานลองทำดูกันนะคะ ข้าวหุงมื้อแรกของอ ที่บ้านของเรานะคะ แต่ไม่ทราบที่ ประเทศไทยก็คงจะเหมือนกันค่ะ จะเราจะตักให้ ไหว้พระ ก่อนนะคะ ไหว้พระก่อนค่ะ ค่ะ ไหว้พระก่อนนะคะ เราค่อยทานกันนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นของ บรรพบุรุษค่ะ บรรพบุรุษนะคะ ค่ะทุกๆคนนี่คือข้าวที่เราจะไหว้พระ แล้วก็นี่คือจะไปไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ที่สูญเสียไป ซึ่งจะเป็นปู่ย่าตายาย หรือว่าจะเป็นโอโตซังนะคะ ค่ะ แล้วก็ แล้วต่อไปแล้วก็ทานกันค่ะ แต่ทุกๆคน ไม่ทราบจะเป็นเหมือนเอ่อ ครอบครัวของคุณพิงค์หรือเปล่านะคะ ทุกคนก็ยังไงก็แนะนำมาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมคลิปคุณพิงค์จนจบนะคะ วันนี้คุณพิงค์ก็ หุงข้าววิธีหุงข้าวของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนดูแล้วถ้าใครมีอะไรที่แบบ special ดีๆก็ช่วยแนะนำคุณพิงค์ด้วยนะคะ เพราะคุณพิงค์ก็ดูจากโอกาซังอายุ แปดสิบสาม ปีกับ หนึ่งร้อยสาม ปีขวบของโอบาจังนะคะ คือป้านะคะโอบาจังนะคะ ก็ สอนเรามาแบบนี้ค่ะ ก็คือต้องล้างให้สะอาดใสกิ๊กยิ่งถ้าซื้อข้าวราคาถูกยิ่งต้องทำให้แบบ ล้างเอาฝุ่นละอองของข้าวออกให้หมดนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือที่เราใส่มูกิใส่นู่นใส่นี่มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมทำให้ให้ข้าวอร่อยขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณพิงก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปคุณพิงจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามคลิปคุณพิงดูให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ